สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวยังนบเขาเติร์กนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านเขานาตำบลทุ่งโพ Amphoe Chulabhorn จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวผมก็พาแนะนำพื้นที่โดยรอบนี้เลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่ถนนสายนี้นะครับที่ขับรถยนต์เข้ามา จากถนนสายหลักนะครับ ขับรถยนต์เข้ามาประมาณ 1,200 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้สีเขียวนะฮะจะเป็นภูเขาต้นไม้สีเขียว เดี๋ยวชมพื้นณจุดนี้นะครับ กำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะครับ เหมือนเป็นพื้นดินยางมะตอยนะฮะณจุดนี้ก็จะเป็นป้ายห้ามจับสัตว์น้ำนะครับ พื้นที่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสายน้ำทานน้ำนะฮะ ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับฝนตกบ่อย จากที่เห็นก็สายน้ำทานน้ำก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเดินผ่านตรงจุดนี้ไปก่อนละ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับ ที่นี่เขาเตอครับ แล้วชมบรรยากาศโดยรอบณจุดนี้นะครับณจุดนี้ก็จะมีศาลาให้นั่งพักผ่อนนะฮะ มองลงไปทางด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นคลื่นน้ำที่ไหลลงไปทางเบื้องล่างครับ คลื่นน้ำที่ไหลลงไปนะฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบนะจุดนี้หน่อย ตรงจุดนี้นะครับที่ผมเดินผ่านมาที่มีการก่อสร้างพื้นถนนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกโปรยปรายนะครับ งั้นเดี๋ยวเดินไปทางฝั่งด้านหน้าผมเลยดีกว่า ชมคลื่นน้ำที่ไหลลงไปอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวเดินไปทางด้านหน้านี้เลยดีกว่านะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นศาลาให้นั่งพักผ่อนนะครับ ด้านล่างก็จะมีแพสำหรับการสัมผัสใกล้ชิดกับแหล่งน้ำณจุดนี้ด้วย ชมบรรยากาศณจุดนี้นะครับ น้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับ ในบรรยากาศที่ฝนตกโปรยปรายนะครับ เดี๋ยวเดินไปทางด้านหน้าเลยดีกว่าครับ จุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลานนะฮะ ถึงเวลาที่จะต้องพามาชมยังจุดไฮไลท์ณจุดนี้นะฮะ พาเลื่อนชมไปยังน้ำที่ไหลลงไปด้านล่างนะฮะ แล้วก็เลื่อนกลับมายังจุดที่ น้ำไหลลงไป ด้านบนนี้ก็จะเป็นสะพานทางเดินนะครับ จะเป็นสะพานปูน มองไปยังพื้นที่ของแหล่งน้ำนะฮะ น้ำที่ไหล พื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นเกาะกลางนะครับ จะมีศาลาตรงนี้ด้วย มองไปยังแหล่งน้ำสีน้ำตาลนะครับ น้ำไหลพาดผ่านใต้สะพานทางเดินณจุดนี้ บางช่วงก็จะเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านด้วยนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นป้ายที่นี่เขาเตอครับ มาชมภาพณจุดนี้ให้ชัดๆนะครับคลื่นน้ำที่ไหลลงมา ก็จะเห็นคลื่นน้ำที่กระทบเป็นคลื่นน้ำสีขาวนะฮะ แล้ว มองลงไปทางเบื้องล่างนะครับ ที่น้ำไหลณจุดนี้ก็จะเป็นที่ทำการนะครับสำนักงานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอจุฬาภรณ์นะฮะ จะมีห้องพักให้บริการด้วย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำไหลผ่านลงมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามาเดินเที่ยวชมพื้นที่โดยรอบณจุดนี้ก่อน ชมบรรยากาศในช่วงที่ฝนตกโปรยปรายนะฮะ ทางด้านล่างนี้ก็ จะเป็นเหมือนแพนะฮะ แพเดินเล่นกินลมชมวิวริม แม่น้ำทานน้ำณจุดนี้นะครับ สำหรับพื้นที่ตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นศาลานะฮะ จะมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย เดี๋ยวผมเดินลงมาอีกนิดนึงนะฮะ ตามขั้นบันไดนี้ ก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแพสำหรับเดินเล่นกินลมชมวิวนะฮะ แล้วตรงจุดนั้นนะครับที่ผมได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะเป็นสะพานทางเดินนะฮะ น้ำไหลลงไปดูสวยงามมากนะครับ พาเลื่อนชมบรรยากาศโดยรอบนะจุดนี้ ทางเบื้องหน้าผมทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นป้าย KhaoTurk ครับ แล้วก็จะมีทางเดินลงมายังโซนท่าน้ำณจุดนี้ก็จะมีเรือด้วย จากที่สังเกตนะฮะริมน้ำก็ จะมีศาลา นั่งพักกินลมชมวิวด้วยนะฮะ เป็นศาลาริมน้ำ ก็จะมีอยู่2จุดนะฮะณจุดนี้ ศาลาที่อยู่ริมน้ำเลย จากจุดที่ผมพาเดินลงไปรีวิวเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็ จะเป็นจุดน้ำตกน้ำไหลลงไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ ณ นบเขาเติร์กแห่งนี้ เดี๋ยวมองลงไปทางด้านล่างก่อน คลื่นน้ำที่ไหลลงไปทางด้านล่างนะครับ ดูซูซ่ามาก จุดนี้ก็จะเป็นทางเดินปูนนะฮะ ชมธารน้ำที่ไหล ลงมาณจุดนี้นะครับ หลังจากที่ผมเดินผ่านมาแล้วนะครับ มาชมภาพณจุดนี้ให้ชัดๆนะครับ คลื่นน้ำที่ไหลลงมานะฮะ ณ นบเขาเติร์กแห่งนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะครับ ที่น้ำไหลลงมา แล้วเลื่อนชมฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่ผมเดินผ่านมา มาชมตรงมุมนี้บ้าง แล้วก็เลื่อนไปนะฮะ มาชมตรงป้ายนะ ฝั่งด้านนี้บ้าง จุดนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ นบเขาเติร์ก ทุ่งโพพาเที่ยวครับ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ป้ายนี้ก็แกรนด์แคนยอนทุ่งโพ จุดชมวิว 3 ตำบลนะครับ เดินมาชมตรงธารน้ำกันต่อ สำหรับวันนี้ผมก็ขอพาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างนบเขาเติร์กที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านเขานา ตำบลทุ่งโพ AmphoeChulabhorn จังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอมเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ